สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้องพามาดูข้าวแปลงนา5451นะครับแปลงนี้ยังไม่เกี่ยวเลยครับก็ไม่รู้รออะไรเหมือนกันนะครับน่าจะติดเรื่องรถเกี่ยวหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ เกี่ยวได้แล้วนะครับเพราะข้าวหลังจากที่ต้อมดูมาแล้วเนี่ย ถ้ายิ่งไม่เกี่ยวนี่พายุจะเข้านะครับน่าจะ เขาเรียกว่าน่าจะติดต่อรถไม่ได้นะครับก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ ข้าว5451นะครับทำได้ทุกฤดูหรือเปล่านะครับทำได้ครับทำได้ทุกฤดูเลยนะครับ ข้าวเนี่ยที่จริงทำได้ทุกสายพันธุ์เลยอยู่ที่ สภาพน้ำของเรานะครับเรามีน้ำทำหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแถวเนี้ยแถวบ้านต้อมบริเวณบ้านต้อมตอนเนี้ยแมลงบั่วระบาดอยู่ นะครับไม่หลุดทันทีนึงนะครับเป็นเยอะเหมือนกันของต้อมก็ใช้ได้เลยนะครับ อันเนี้ยก็ หลังจากที่ต้อมเคยอัพคลิปไปแล้วนะเมื่อวันสองวันที่ได้เกี่ยวไปนะครับ28ไร่ได้5เกียนเองนะครับข้างเคียงเหมือนกันแปลงนี้ก็น่าจะได้ดีกว่านะครับแต่อาจจะไม่เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าโดนแมลงบั่วเยอะนะครับเป็นกันเยอะนะแถวบ้านต้อมโซนแถวบ้านต้อมนะต้อมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมที่อื่นไม่มีแมลงบั่ว แถวบ้านต้อมมันเยอะจริงๆนะครับก็มีพี่ได้สอบถามเข้ามาเรื่องพันธุ์ข้าวนะครับก็ อย่างที่บอกทำได้นะครับลองไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของทางร้านดูนะครับว่ารับซื้อไหมราคาตอนนี้นะครับ5451แถวบ้านต้อมนะครับ 7,000 บาทนะครับต่อ1เกวียนหรือ1ตันนะครับ 7,000 นะครับอยู่ในราคาเรทนี้นะครับแถวบ้านต้อมนะแต่ถ้าสวยๆนะครับไม่อมเขียวน่าจะได้มากกว่านี้นะครับแต่ถ้าเขียวเลยลงมาเลยครับ 6,500 ราคาเป็นแบบนี้นะครับก็ตอนนี้ฤดูกาลนี้ก็อย่างที่บอกทำค่อนข้างที่จะยากนะครับก็เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านี้จะเกี่ยวตอนไหนนะครับในเรื่องของข้าวตั้งท้องเนี่ยไม่ได้ฉีดยาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเม็ดดำเม็ดลายนะครับพี่ๆท่านไหนเป็นกันบ้างนะครับเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย นะครับก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่า ไม่ได้ลงทุนเยอะเท่าไหร่ละครับทุ่งเนี้ย ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับยาไม่ค่อยได้ฉีดนะครับก็เขาเห็นข้าวไม่สวยเขาก็เลยไม่ค่อยฉีดเลยปล่อยเลยนะครับว่างั้นเถอะ ปล่อยไปเลยนะครับมันก็เม็ดดำเยอะหน่อยนะครับในฤดูกาลนี้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดในช่วงข้าวตั้งท้องควรฉีดยาดักไว้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของแมลงบัวแถวบ้านต้อมแถวอื่นไม่มีไปดูมาแล้วนะครับก็ ห่างจากบ้านต้อมสัก10 กิโลก็ไม่มีครับแมลงบัวนะครับไม่มีเลย นะครับเขาก็ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนะครับไม่เห็นมีลงนะครับแต่แถวบ้านต้อมหนักจริงๆไม่รู้เป็นอะไรปีนี้ค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยทำนานะครับคราวนี้ก็ต้องหมั่นเดินดูแปลงนาฉีดยานะครับให้มันครบถ้วนนะครับสำหรับ พันธุ์ข้าวที่อย่างที่บอกเนาะทำได้ทุกฤดูนะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้ต้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝนจะมาไวหรือเปล่านะครับเมื่อคืนทำท่าจะตก นะครับถ้ามาไวเขาก็ได้ทำกันไวนะครับทุ่งที่ไม่มีน้ำนะครับ ฤดูกาล หน้าต้อมอาจจะได้ลงกข85นะครับขอข้าวหนักสักรุ่นหนึ่งนะครับอาจจะได้เป็นกข85นะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงก่อนนะครับว่าจะ ได้ทำหรือเปล่านะครับ เป็นยังไงนะครับ การฉีดยาในช่วงของข้าวตั้งท้องนี่จะช่วยในเรื่องของเมล็ดด่างเมล็ดดำเข้าเม็ดดีนะครับธาตุหลักธาตุรองช่วงนี้จะทำให้เม็ดข้าวเต่งใสช่วยให้เมล็ดข้าวมีธาตุอาหารครบนี้ดีกว่าให้เม็ดเต่งนะครับทีนี้มีพี่ๆเขาก็ได้สอบถามเข้ามาว่าในฤดูกาลนี้ต้อมบอกเลยแนะนำไปก็อย่างที่บอกนะครับของต้อมก็ยังไม่ค่อยดีเลยในฤดูกาลนี้อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราก็รู้แหละว่ามันเป็นเพราะว่า แถวบ้านต้อมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของแมลงลงเยอะเกินไป นะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแถวบ้านต้อมรุ่นที่หว่านใหม่นี่ก็โดนกันแล้ว นะครับข้าวถ้ายังไม่ถึงข้าวออกยังไม่ต้องไปชะล่าใจนะว่าจะไม่มีแมลงบัวนะครับเชื้อรานะครับมีครับมีอยู่ที่ว่ามากหรือน้อยเท่านั้นเองนี้หมด อันนี้ก็พามาดูเดี๋ยวถ้าเกี่ยวนะครับแปลงนี้เกี่ยวเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวต้อมจะอัปเดตนะครับว่าได้เท่าไหร่ประมาณ18ไร่นะครับตรงนี้นะครับมีพื้นนาอยู่ประมาณ18ไร่นะครับจะได้ประมาณกี่ตันราคาดีหรือเปล่านะครับอันนี้5451นะครับ ที่ต้อมทำคลิปไปอันนั้นก็5451นะครับกับ61นะครับอันนั้นก็แย่เลยได้5เกียนเองนะครับก็ปัญหานะครับมันก็มีเนี่ยครับในช่วงของแมลงลงมาทำลายข้าวเราก็ให้ได้น้อย แถวบ้านต้อมรู้สึกจะได้กันแบบนี้ทุกเจ้าเลย นะครับเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีว่าถ้าพ้นจากฤดูกาลนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมี คลิปที่แล้วที่ต้อมเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวหมักข้าวดีข้าวเด้งลองเข้าไปฟังดูนะครับมีโปรโมชั่นมานำเสนอพี่ๆน้องๆนะครับก็ถ้าพี่น้องท่านไหนอยากจะ ลองดูนะครับก็ฝากคอมเมนต์ที่ช่องต้อมได้หรือไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับลองเข้าไปสอบถามลุงเขาดูนะครับมีโปรโมชั่นแบบไหนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับตัวหมักข้าวดีดนะครับจาก350เหลือ200กว่าบาทเองนะครับลองเข้าไปสอบถามลุงเขาดูได้นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปมึงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ